หกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่งมันจะเป็นไรเราก็คิดถึงเลย
เธอจะมาหาเห็ดหรือจะมานอนอยู่
ปวดเที่ยวออกหน้าหนาว
อ๋อตายตาย
เออตาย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  ฉันมาไม่ทันเห็ด
อุตส่าห์ดั อุตส่าห์ดันด้นมา
อันนี้เห็ดอะไร ถุง
ถุง
อ๋อแสดงว่ามีคนมาเก็บเอาตัว
มืดขนาดนี้
เอาตัว
แล้วเราจะไปเก็บเห็ดได้เหรอจ๊ะโมงแล้วคะเนี่ย กี่โมงแล้วจ๊ะเนี่ย
แฟนฉันจะไปกินเบียร์แล้ว
ที่ไหน
แฟนจะไปกินเบียร์
ไกลไหม มีร้านเหรอ
เนี่ย อีกเรื่องนึงแกเห็นหัวเห็ดไหมนี่
ไหน ไม่เห็นเราจะเห็นเห็ดไหมเนี่ย
เห็นหัวเห็ดไหมเห็ดถั่วนี่
เอ้า
นี่เห็ดถั่วนี่ นี่เห็ดถั่วนี่
ตายแล้วเอาไหมอ่ะ
นี่
ไม่เอาเหรอ
นั่นไงเดี๋ยวกลับมาเอาดิ
อ๋อ จะต้องพา
ขากลับ
โหมืดขนาดนี้ มาหาเห็ดตอน
นู่น
ตอนตอนจะทุ่มหนึ่งแล้วนะเนี่ย
ไปช่องทางนู้น ไปป่านู้นอยู่
พอดีผ่านมา
ป่า ป่านี้ ป่านี้ก็น่าจะมีนะ
พอดีไปไปงาน
แก เอ๋
ไปมางานคนไทยมา
เห็นไหม ป่านี้มันอุ้ยฉันไม่มีเวลา ถ้าฉันมีเวลาฉันจะพาเข้าไปป่าหลังหลังๆนู่นน่ะ
น้องกุ้งก็อยากหาเห็ด
ตายทิ้งเยอะ
แวะมาหาเห็ดตอนเกือบจะทุ่มแล้วครับท่านผู้ชม
ป่านี้เนี่ยตายทิ้งเยอะแก ฉันจำป่าได้หมด
ดูซิจะได้ไหม เห็ดนี้ ไอ้ป่านี้เขาแบบเขาชินแล้วไง
ฉันจำป่าได้
จำป่าได้ก็เดินแบบเร็วๆเลย
เออ เดินแบบเร็วๆได้
แต่ไม่รู้จะเห็นเห็ดหรือเปล่า
เห็นอยู่ เห็น
มันเสี่ยงดวง
ทำไมจะไม่เห็น
ในการมาหาเห็ดฉันก็ขำเนี่ย
เดี๋ยวแกก็รักแกก็ให้มา
ฮะ
เดี๋ยวแกก็ให้
เดี๋ยวเราคงต้องใส่เสื้อแล้วล่ะ
ถ้าไม่เห็นดอกใหญ่ก็เห็นดอกเล็กนะ
ฮะ
ฮะ
ใส่เสื้อกลัวเสื้อแจ็คเก็ตมันจะ
ก็ถึงบอกว่าใส่เสื้อสิ
อืม
ไม่ใส่เสื้อแบบนั้น เดี๋ยวมันก็เปื้อน เพราะมันต้นไม้ค่ำ
เหรอ
เออ ก็ต้องระวัง
มีเหรอ ระวังนะเขามาแล้วจะทำไงอะ
อืมมาก็วิ่งค่ะไม่งั้นก็ปีนต้นไม้แล้วค่ะ
ฮะ ฮะ
มาก็วิ่งค่ะ ไม่งั้นก็ปีนต้นไม้แล้ว
อุ๊ย เคยมีเหรอ
มีสิ วันนั้นเรายังเคยเจอเลย
เจอแล้วทำไงอะ
เราก็หลบเขา
เขาไม่เขากัดเราไหมอะ
มันก็ไม่รู้ มันรู้แต่ว่าตัวไหนบ้าง
มาเดินป่า
มาดูป่ามืดมืด
หนึ่งทุ่มใคร
อืม
ใครทำได้
ไปเดินป่าตอนทุ่มกว่า
ใครทำได้มั่ง
แต่ทุกทีมันก็ไม่มี
แต่แต่ฝนมันตกไงปกติ
ทุกทีอะมันก็จะไม่หนาว ไม่มีเลยอะตัวเอง
ฮะ
ไม่มีเห็ดเลย
ไม่มีวี่แววเลยใช่ไหม
มันไม่มีวี่แววเห็ดเลยมันเอง
ไหนฉันเปิดแฟลชแล้วอะ
ไม่มี
นี่นี่นี่อุ้ยอุ้ยตัวเอง
อะไร
เนี่ยเจอโอ้เห็ดพิษ
เห็ดพิษ
นี่
เราก็ว่าเราเดินถูกนี่มันเห็ดพิษเราเห็นเห็ดพิษเราก็เดินผ่านมา
เห็ดพิษเนี่ย เห็ดพิษเยอะ
ป่านี้
ไปไปงานไทยมาเลยทางผ่าน มืดเท่าไหร่ก็จะแวะ
เออทางผ่าน
ทุ่มครึ่งแล้ว
แต่ตอนนั้นมันฝนตกไง
อืมฝนตก
เนี่ย
เราก็เดินจ้ำตามเขาไป
ขอไปเดินดูสิ เดินไปดูตรงนั้นที่ขอนที่เราพวกเราเคยเข้าไปที่ว่ามันมีไหมแล้วฉันเดินออกมาดูตรงนี้
เขาเดินจนจะชำนาญ เดินจนชำนาญแล้วจ้ะ
เห็ดนะคะ
โอ้โอ้ตาม ผู้ติดตาม
มันเริ่มออกแล้วนะตัวเอง
ฮะ
มันเริ่มออกแล้วนี่ไง
จริงเปล่า
นี่ไง
โอ้โอ้โอ้
เริ่มออกแล้วนี่ เห็นไหมเนี่ย
โอ้ตาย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 ไหนไหน
เริ่มออกแล้วนี่เห็นไหมนี่เห็นไหม
อะซูมให้หน่อย
เห็นไหมเริ่มออกแล้วเนี่ย
โอ้
เล็กๆอยู่เลยเนี่ย
ไม่ได้เก็บก็ยังดีนะ
เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหม
อ่า นี่เห็ดไอ้ขาเหลืองอะนะ
นี่ไงเห็ดขาเหลืองที่เราเก็บกันน่ะ นี่ไง นี่ไง
เก็บได้ไหม
อันนี้ให้ดู นี่เห็นไหมเนี่ย
อ่า
เนี่ยดูสิมันเน่าหมดแล้วแก
โอ้ย
อันนี้มันเน่าหมดแล้ว
ตายละ
ตายมา เห็ดเน่า ดู
เน่าแล้วเหรอ
เออเนี่ย มันเน่าแล้วสิ เห็นไหมเนี่ยสีน่ะ
โอ้ย
ดูดอกใหญ่ด้วย
อ่าฮะ
ตายตายตายอู้ฉันเหยียบ ตายแล้วตายแล้วนู่นน่ะ
ใช้ได้อยู่มั้ง
โอ้ยขึ้นลาแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยนี่กินได้นี่
อ่า
นี่ยัง
อะได้สองดอก
พอได้เก็บ
อ๋อ ได้ชื่นใจ
เออยังพอได้เก็บ
ทุ่มหนึ่งแล้ว
อันนี้ก็ที่พอได้เก็บ
โอ้ย ทุ่มหนึ่งแล้วก็ยังได้เก็บอะ
นี่ เนี่ยเน่า เน่าน้ำ
เออ
เน่าน้ำดูซินู่นน่ะ
ไปไป ไปดิไปดิตรงไหนอีกมี
เนี่ยมาทางนี้เต็งมาทางนี้
ชำนาญทางละ
ตรงนี้ ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม ทางที่เคยมีมีไหม
ไม่มี
เห็นไหม
ไม่มีก็ไม่มี
ถ่ายวิดีโอไว้ด้วยส่อง <laughs> มาส่องเห็ดทำเป็น
นู้นน่ะฝั่งนู้นน่ะถ้าจะมุดก็ต้องมุดตรงนู้นอีกขอนหนึ่งหนูนะมันเป็นเห็ดปวกไงมันจะมีเหมือนเห็ดปวก
มุดไปจะมีปะล่ะ
ไม่รู้ว่าจะได้มุดหรือเปล่า
เธอจะไปไหมล่ะ
ไม่ไปอ่ะ มุดไม่ไหว
ไม่ไป
มันมืดแล้วมันก็จะไม่เห็นไงไปหาเอาเห็ดสไตล์ที่โอ้ยเสียดายตรงนี้มันเน่าเนี่ย
ไม่ว่า อืม เออ
ตายแล้วตาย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 ฉัน
ตายตายมาช้า มาช้าไปหน่อย
ปล่อย ปล่อยไว้มีคนมาเก็บแถมเน่าอีกเต็มเลย
อืม
ปล่อยลอยให้มันเน่าให้มันดู
คือถ้ามาเมื่อสองสองวันที่แล้วก็คือ
เออ ได้กิน มาสองวันที่แล้วก็ได้กิน
โอ้โหทรหดน่าดูเลยนั่น
เออ
ฮะ
ฮะ
ไปถึงไหนนะเธอ
ฉันออกมานี่แล้วไง
เธอจะมุดเหรอ
ฉันมุดออกมาแล้วไง
มุดออกหรืออะไรเนี่ย
เออมุดออกสิ
ผจญภัยน่าดูเลย มืดก็มืดเธอเห็นไหม เราเราถอยทับกลับกันเถอะเอง
กลับแล้ว เดี๋ยวเราก็กลับ
ตอนเดินมายังไม่มืดเธอต้องโทรหาแฟนเธอแล้ว
เดี๋ยวเราก็ไปแป๊บเดียว ตรงนี้มันไม่มีที่
เอา
เออดูเดินมาเองอย่าหลงนะ
ฮะ
หลงฉันหาแกไม่ได้นะทีนี้มันมืด
ตายแล้วถ้าหลงป่าทำไงเนี่ยตัวเอง
ฉันให้แกนอนนี่เลย
โอ้โอ้
ฉันก็ไปก่อน
นะอย่า
ฉันกลับมารับพรุ่งนี้
อย่านะ ในในป่าไม่มีสัญญาณนะตัวเอง
ในป่านี้ไม่มีสัญญาณไม่เท่าไหร่สำคัญ
ก็คือ
หาแกไม่เจอไม่รู้จะไปหายังไงอะทีนี้
ก็คือสนุกดีอะแบบว่าเดินเราไม่ได้ตั้งใจร้อยเออสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้ แต่ว่า
ฉันน่ะผิดหวังอย่างมากเลยแก
แต่คน
แต่ว่าก็ไม่ได้เห็ดหรอก ไม่มีเห็ดดูลักษณะแล้ว
แต่คนตั้งใจเนี่ยอยู่ข้างหน้าเราก็เป็นผู้ติดตามเฉย
เออ ไม่มีเห็ด เพราะถ้ามีเห็ดเนี่ยมันจะเห็นที่ปุ๊ที่ปิ๊เลย ยิ่งมืดเท่าไหร่ยิ่งเห็นดี
ๆนะฮะ
เพราะถ้าว่าจะเห็นปุ๊บนะมันเห็นง่ายเห็นไหมนิดเดียว
อะไรก็ไม่รู้
เห็นไหม มันไม่ใช่เห็ดกินได้เห็ด
อืม
กินไม่ได้
อย่างนี้
โอเค
ผู้เชี่ยวชาญคิดว่าอีกกี่วัน เห็ดจะออก
ไม่เกินสองวัน
ไม่เกินสองวันใช่ไหม
นี่เห็นไหมเห็ด
อะไร
แต่นี่กินไม่ได้ เนี่ย เห็ดกินไม่ได้เห็นไหมเนี่ย
อืม
ถ้ามันเป็นเห็ดเนี่ยกินได้นะตัวเอง
อืม
มันจะเป็นไลเข้ามานี่ยาวเข้ามา
อือฮะ
นี่กินไม่ได้นี่ ถ้าเป็นฟิฟลิงนี่ขาใหญ่แบบนี้มึงเอ้ยกูดีใจตายห่า
นี่เหรอตัวเอง
ฮะ
ฉันเห็นอะไรขาวๆนะ
มันไม่ใช่ไม่ต้องไม่ต้องกลัวหรอกตาฉันน่ะไม่เคยพลาดนี่เห็นไหมเนี่ยเห็ดพิษเห็นไหมเนี่ยนี่เห็ดพิษดูตาฉันเลย
ฮะ มืดๆค่ำๆก็ยัง
ฉันเห็นตาฉันดี
ยังตาดีนะเนี่ยเนี่ยออกออกออกไปงวดหน้าฉันเอาไฟฉายมาด้วย เอามีจริงๆ <laughs> เอาไฟฉายมาหาเห็ดโอ้ย
ฉันมีไฟฉายใต้กบอยู่นะ แต่ว่ามืดๆเขาก็ไม่อยากให้เข้าไป
ก็นั่นน่ะสิ แฟนเธอก็ไม่ฮะเลยนะ
เขาก็ไม่ห้ามนะมันก็ไปมันจะได้รู้ว่ามีหรือไม่มี
ใช่ไหมต้องให้รู้กับตัวเอง
ท้าทายเรา
เรามาผจญ
ท้าทายเราเราก็ไปสบายสบาย
เรามาผจญภัย
เออ
ทีหลังจะได้ไม่ไม่มา อยากเห็นคือคือมาเพื่ออยากรู้ว่ามันขึ้นหรือไม่ขึ้น
คืออันเนี้ยขึ้นจะเน่าแล้ว คือมีคนเก็บไปหมดแล้ว เออ
อันนั้นของเธออะ
เก็บเหลือที่พวกเราเก็บ
เห็ดขาเหลืองอะมันเน่าแล้ว
มันเน่าแล้ว
ได้มาสองดอก เห็ดถั่วแล้วเหรอนู่นนะนั่งอยู่ ข้างนอกก็ยังโล่งๆอยู่นะคะ พอเข้าป่าแล้วจะมืด
เข้าป่ามืด
ลมก็แรงแรง กล้องก็จะสายนิดหน่อย
อะนี่เรียก
ฮะ เอาเห็ดถั่วได้แล้ว
อืม
เห็ด
นี่เห็นไหมเขาเรียกเห็ดถั่ว
เออ
เนี่ย มันเหมือนถั่วเห็นไหม
อ่าได้แล้วหนึ่งดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอตัดก่อน แป๊บนึงขอตัดก่อน
เขาทำอะไร
ขอตัดขามันจะเอาขามันไปอะไรทำไมอะ
อ่า
ขอตัดขามันหน่อย
ได้แล้วดอก
เออเอาทิ้งเชื้อมันไว้นี่
อืม
ไม่ต้องเอาไป เนี่ย เห็ดถั่วกินได้
ไม่ได้สตาร์ท
กินแล้วเหมือน กินแล้วเหมือนหน่อไม้ฝรั่ง
อ๋อ
อีกดอกนึงอยู่แถวแถวเนี้ย
ไม่ได้ อีกดอกหนึ่งอยู่แถวแถวนี้
เห็นไหม
ไม่ได้สไตล์พีชเราก็ได้
เนี่ย ได้เห็ดถั่วเนี่ย
วันนี้เก็บเห็ดเป็นประวัติ
อืม โอ้โหสองดอก้ค่ะ
โอ
อีแม่อีป้อ
คู่แฝด
มันได้พี่ได้น้องไปพร้อม
เป็นประวัติศาสตร์นะคะมาเก็บเห็ดวันนี้ได้ห้าดอก รวมทั้งเอ่อเห็ดขาเหลือง
เออ ไม่ถ้ามามาแต่วันน่ะ พวกเราอาจจะได้ก็ได้
ใช่ไหม ใช่เธอก็มา
พวกเราไม่ได้มาแต่วันกันไง
อืม มาก็หนึ่งคู่
ก็มาเที่ยวอยู่ไง เที่ยวเป็นเรื่องใหญ่ เที่ยวกับกินเป็นเรื่องใหญ่
เออ
เรื่องเก็บเห็ดเป็นเรื่องรองไปเลยวันนี้
ใช่ไหมคือทางผ่านไงเราไม่ได้
เออ ทุกครั้ง ทุกเราไม่ได้ตั้งใจจะเก็บเห็ดไง
อืม
ไม่ได้ตั้งใจมาเก็บเห็ด
เป็นทางผ่านก็เลย
ตั้งใจว่าจะมาดูเฉยๆว่ามันออกหรือยัง
ใช่ไหม
มันออกจนหมดไปแล้วล่ะ แต่ว่าก็จะมาดูเห็ดเอ
เออ แล้วเธอ
เห็ดเนี่ย จะมาตั้งใจมันจะมาดูเห็ดขาเหลืองเนี่ย
อืม
เห็ดขาเหลืองจน เห็นไหมเนี่ย
อ่า
มันชุ่มน้ำเห็นไหม
ใช่ไหมฝนตกเลย
มันถึงเน่าง่าย มันชุ่มน้ำเห็นไหมนี่ฝนตกปุ๊บวันจันทร์วันอังคารเก็บได้
มืดตึ๊บตื่นเลยแวะมาดูเห็ดลมก็แรงจ้ะลมหนาวแล้วสิบห้าองศามั้งตัวเอง เนี่ยพอออกมาข้างนอกเพื่อนๆก็สว่างนะคะ
แล้วบอกออกออกมาข้างนอก
ฮะ เนี่ยค่ะ ข้างนอกอากาศดีดี
โทรศัพท์เราไม่ดีเราต้องติดเครื่องก่อน
เดี๋ยวก่อนนะลมแรงเดี๋ยว